สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นจะพาทุกท่านมาสักการะพระธาตุท่าอุเทน ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดคนเกิดวันศุกร์นะคะ พระธาตุท่าอุเทนนะคะ ตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะคะ อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ความพิเศษของพระธาตุท่าอุเทนนะคะ จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้งค่ะ พระธาตุท่าอุเทนนะคะ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติด้วยค่ะ และจะมีงานนมัสการพระธาตุนะคะ จะจัดขึ้นทุกปีเลยนะคะ ช่วงระหว่างเดือนสี่ของทุกปีค่ะ พระธาตุนะคะจะหันไปทางทิศเหนือของพระธาตุพนม ตรงกับทิศประจำของวันศุกร์ ผู้ที่ไปนมัสการพระธาตุแห่งนี้นะคะ จะได้รับอานิสงส์ให้ชีวิตมีความรุ่งเรือง เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วยค่ะ ไปรับชมบรรยากาศรอบๆพระธาตุกันค่ะ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสาน และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของบ่าวอีสานด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ